สวัสดีครับพบกับ hill TV นะครับ ตอนนี้เราเล่นเกม Death Lift 2 ครับ หรือรถจำนำนี่เองครับกดเข้าดูคิวนะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แจ้งให้ด้วยนะครับ วันนี้ฝนตกอากาศดีเนาะ เราเล่นกันเลยดีกว่าครับนี่ก็ได้ของฟรีเลย อะไร ต่างหูทองคำยุคเรเนซองส์ผลิตในปี 1582 ความหายากมหากาพย์เลยเหรอ 12,000 1,000 ได้ไหม ชุดเก่าโบราณผลิตในปี 920 ความหายากให้โบราณ โอ้โห จำนำเหรอ อย่าง ไม่สนใจไม่สนใจไม่สนใจ ดูนี่มีอะไรบ้างวะเนี่ย ซ่อมไปดิ โอเค มีใครซื้อบ้างไหม โอเค ซื้อดมมือชีพ อีใบอนุญาตแล้วหรือยังเนี่ยฮะ560 บาทไปเลย เรื่องการเกม บอร์ดเกมเหรอ 10 บาท มา วิดีโอเกม Lost of Better ผลิตในปี 2018 เกี่ยวเนื่องกับไอเทมเริ่มสะสมยุคเงิน ขอ 3,500 โห ลูกค้าสามารถดูไอเทมออกด้วย แล้วก็โลภ แล้วก็เป็นนักสะสม แหวนแชมป์บาสเกตบอลผลิตในปี 1990 เข้าหายากตำนาน ของ 75,000 ได้ไหม โอ้ติดลบแล้ว โอ้ย ซ่อมไป ก็ปกเหรอ ซื้อวิดีโอเกมราคา 3,500 โอ้จากมาหนึ่งเลย โอเค ยอม โปสเตอร์ Family Duty ผลิตในปี 2020 ของพันเดียว มีเงินรุ่นเก่าผลิตในปี 1683 โอ้โห ได้แค่กำไร 26,000ต้องการโปสเตอร์เพิ่งออกมาเมื่อกี้ เฮ้ย ของ 1,200 ได้ไหมเนี่ย โอ้โหแหวน เราเทิร์นจาก เจ้าของอ่ะ 75,000 แต่คนเขาต้องการได้แบบตรงนี้ในค่า120,000 บาท คนนี้ลึก มาเงี้ยไม่ใช่เยอรมันเนี่ย คนนี้ลึก มาริเพสผลิตปี1946โอ้โหไม่ได้สิโกงกูก็ไปละ โลภ โลภอยากได้ตังค์ไปไกลเลยโลภนะไปไกลเลย ความโลภเข้าขาใครอยู่แล้ว มีสิ่งอยากขึ้นไป ฉันมาที่เพื่อแจ้งให้ทราบว่าไอ้ทุกอย่างจะมีราคาเพิ่มขึ้นอ่ะรู้แล้ว ต้องการรถพ่วง ขอมือสีได้ไหม action figure มิเชลบาร์ โซสผลิตในปี2000ผลิตในปี2001โอ้โหโอ้ยไม่ได้ไม่ได้โลภโลภอันนี้โลภแน่นอนโลภแน่นอน ขอ140,000เว้ยไม่ได้โลภนักอะไม่ได้ หนังสือการ์ตูนชื่อสะสมในปี1959เคยเป็นของอีเลนมอส ขอ5,500 1,500ผมตกแต่งเก่าในปี1866อันนี้เหรอจำนำไปเถอะ หีบตกแต่งยุคกลางผลิตในปี1029ขอ50,000ได้ไหม ติดลบ201,000หนึ่งวัน จะไม่ถ่ายถอนคืนใช่ไหมวิดีโอมึงเนี่ย เอาหีบเลยเหรอ520,000โอ้โห action figure 300,000โอ้โห โอเค เอา อย่าโลภ เข็มกัด ไปเลย เครื่องซ่อมเครื่องเสียงนะครับเด็กเข็มกัดทองยุกา เอ้าราคาร่วง สเก็ตบอร์ดรุ่นเก่าในปี1965ลดด้วย7,900มาในประมูลให้9,000นี่รู้ซิดนีย์โอเปร่าเขาผลิตในปี2014ให้4,000เลยนะ เอาดิสู้เหรอ สู้เหรอ เอาดิ เตาอบส่วนหรูเนี่ยปี2012 2017อันนี้กูสู้ตายกูต้องได้ชิ้นหนึ่ง ไม่รู้แหละ ต้องได้เนี่ยรู้อ่ะจบเท่าไหร่กูไม่สน จะเอา สู้ถึงไหนให้เอง ต้องได้สักชิ้นหนึ่งอะขั้นต่ำ อู้เอาเข็มกัดเลยเหรอ 68,000โอเคมา เครื่องปิ้งขนมปังผลิตปี1971ขอ900ถ้วน รถพ่วงข้างแต่ ผลิตในปี1984จำนำยา180,000ของปลอม รถปัยุกรรมในปี1258ขอ18,000แล้วกัน เอา21,000เกือบผิดไป ขาดทุนอยู่33,000เอาเครื่องปิ้งขนมปัง โปเตอร์บัสสกอตชิตผลิตในปี2021อบสุดหรูผลิตในปี2017ไม่ได้ไม่ได้4,000ได้กำไรวันนี้ได้ประมาณ4,080 บาท 53,000เอาไหม สำหรับปกเงินยุคการผลิตในปี1,290 บาทเอ้ย1,290โอเกบูผลิตในปี 2021 เกี่ยวเนื่องกับการสมทบคิดของมนุษย์ต่างดาวโบราณ แต่ความหายากอยู่นะ มันท้วน ขึ้นจรวดรุ่นเก่าในปี 1831บาซูก้า 31,000ได้ไหม ต่างหูพอผลิตปี1990ความหายากของแปลกสภาพแย่มาก400โอ้โหชุดเกาะเลย200,000ไป ซื้อ กาตุนหัวออกมา มีฉันถุงแพงมา เครื่องมือผ่าตัดเก่าแก่ผลิตในปี1924ขอ 5,000 พอ ต้องเล่นเกม Payback ผลิตในปี2011ไม่เหมือนตาช่างเหรอวะ วงการวิดีโอเกมเหรอ ขอ22,000ได้ปะ วงการวิดีโอเกม หนึ่งโอเคมาเลย กระปุกเครื่องผ่าตัด 1,900 900ตำราเก่าแก่ในปี1727ไม่ได้2,500โลภนักเหรอ เบอร์ไรเฟิลผลิตในปี1978ขอ290ขาตัว กีตาร์ไฟฟ้ารุ่นสะสมผลิตในปี1932เกี่ยวเนื่องกับรักแรกของคุณเคยเป็นของอัลเบิร์ต ลิสเตอร์สไตน์ เดี๋ยวนะ อัลเบิร์ตเนี่ยอัลเบิร์ตอัสตานักวิทยาศาสตร์ที่ผลิตระเบิดปรมาณูนี่มันอัลเบิร์ต ลิสเตอร์สไตน์ 20,000 ขอ 20,000 ได้ปะ โอเคไม่รู้มาก ตังค์อะ มุมไม่ได้วะ บอกเขาว่าหนึ่งในคู่แข่งของเรากำลังจ้างให้ใครบางคนเพื่อขัดขวางลูกค้าเราและโน้มน้าวไม่ให้เขาใช้บริการโรงรับจำนำของเรา ก็สามารถทำอะไรได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ โอ้ยโอ้ย โลภโลภโลภนัก โพก้าบอล เดี๋ยวนี่มัน โปเกบอลไม่ใช่เหรอโพก้าบอลผลิตในปี1997ตำนานด้วยอาวุธด้วยเหรอ 250,000ต่างหู 35,000ตำราโบราณ โฮม 6,100กีตาร์ 3 ขาดทุนอยู่ มา เริ่มหนังสือการ์ตูนชุดผสมผลิตปี1959ขาดทุนเหลือเนี่ยตอนได้555ขึ้นไป อีก300เอง โอเคได้ทุน200แล้วมา เก่งจัง ชอบฮีทชาเลนเจอร์ การผลิตปี1964ของ500 บาท ทดสอบมือถือสุดหรูผลิตในปี2020นี่ก็โลภอีกคนนึงแล้ว500,000ไป ชุดบาสเกตบอลผลิตในปี2010เคยเป็นของคาเนสฟิชผู้พัฒนาเกมนี้ 2,300นี่ปะ ผมจะเอาปั๊บเลยนะ หุ่นจำลองไดอาโบเรียมผลิตในปี2020เทพโบราณ 90,000ไอ้นี่เลยของรายการ ตำรับปกหนังยุคเรียนซอฟผลิตในปี1585ต้นด้วย2,600ให้4,000 รองเท้านะ อันนี้ต้องได้หน้ากากโบราณประจำชาติเกาหลีผลิตปี1955นี่กูต้องได้นะนี่ กูยอมจ่ายแค่ไหนก็ได้ยอมจ่ายเพราะกูจะเอาอันนี้ ต้องเอาไปขายดิ โอ้ย นี่อันท้ายนะครับที่ฟ้าร้องดังมากนะไม่ไหว ซื้ออะไรเอ่ย ซื้อชุดหน้ากาก130,000มา ไรเฟิล1978 220กันเนาะ แหวนทองคำยุคเอสองผลิตในปี1375เกี่ยวเนื่องกับราชวงศ์หมิง สามขอ400,000ได้ไหมเนี่ย เครื่องเล่นเกม Sandbox รุ่นสะสมผลิตในปี2015เกี่ยวเนื่องกับบูรณาการยุโรป ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสกิลบ๊ายบายครับ